โหราศาสตร์นั้น เกิดขึ้นแล้วก็ใช้ในการ พยากรณ์ความเป็นไปในโลกครับ หรือประเทศหรือเมือง คำว่าโลก ในสมัย เริ่มแรกก็หมายถึง รับใช้ผู้นำ หรือกษัตริย์ โลกที่ผมอธิบายมาก็จะเห็นว่า เป็นทรงกลมนะครับ โลกและจักรวาล ผมกำลังจะอธิบายในเรื่องของ มุมสัมพันธ์นะครับ เดิมเราเรียกว่ามุมสัมพันธ์ก็คือ จุดเมษมีมุมสัมพันธ์เป็น180องศาหรือเล็งนะครับกับจุดนี้ มีมุมสัมพันธ์แบบฉากนะครับใช่ไหม ฉาก คือ90องศากับจุดกรกฎ ในขณะเดียวกันก็ฉากมาทางนี้นะครับ กับจุดมังกร ลักษณะที่ จุดต่างๆทำมุมเล็งมุมฉากกันเนี่ยถือว่ามีความสัมพันธ์ต่อกัน อย่างรุนแรงนะ ถ้าเกิดมีดาว ดวงใดดวงหนึ่งนะครับอยู่ตาม จุดฉากจุดเล็งนี้นะครับก็แสดงว่าดาวดวงนี้เนี่ย ส่งผลต่อโลกก็คือเมษนะครับอย่างมาก เรามาดูเรื่อง คลื่นนะครับก็จะเห็นว่า ก็เสมือนหนึ่ง จุดเมษคือปัจจัยที่แสดงแทนโลกหรือสาธารณชนนะครับนั้นอาจจะมีปัจจัยอื่นที่อยู่ตรงจุด กรกฎ ครับจุดตุลหรือจุดมังกรนะครับ จะเห็นว่า ดาวนั้นก็จะส่งผลต่อโลกอย่างมากเพราะว่ามันจะได้ความถี่ที่เป็นจำนวนเท่าของความถี่ของโลก โลกก็คือเมษถึงเมษนะครับว่าดาวอยู่ตรงนี้ก็คือจุดเล็งนะครับมันคือเป็น เท่ากับได้คลื่นนี้นะครับ คือเราจะนับจากจุดนี้ถึงจุดนี้แล้วเราก็วาดรูปคลื่นขึ้นมานะครับได้หนึ่งรูปคลื่นคือครบจากจุดต้นถึงจุดปลาย นั้น ดาวที่อยู่ตามจุด ซึ่งมีความสัมพันธ์เป็นจำนวนเท่า นะครับของโลก ก็จะแสดงผลอย่างรุนแรงต่อโลกดังนั้นเราสามารถที่จะ ใช้หลักการนี้ ว่าคลื่นที่เป็นจำนวนเท่าของกันเนี่ย จะส่งผลต่อ มิติของโลกนะครับเราอยู่บนโลกมิติก็คือโลก ถ้าพูดง่ายๆเข้าก็คือว่า ดาวอะไรที่ ได้สัดส่วนกับตำแหน่งที่เราสนใจนะครับ เช่นอยู่ตำแหน่งครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือจุดตุลครึ่งหนึ่งก็คือเล็งนะครับอยู่ตำแหน่ง1/4 1/4ก็คือ ฉากนะครับ ดาวเหล่านั้นก็จะส่งผลต่อโลก อย่างรุนแรง คำว่ามุมสัมพันธ์ในที่นี้เนี่ยสมัยก่อนเนื่องจากเราให้ วงกลมเนี่ยเป็น360องศาเราเลยนิยมที่จะเรียกว่าการแบ่ง4ส่วนเนี่ยเรียกว่าจตุโกณว่าจตุก็คือ4นะครับโกณก็คือมุมนะครับ เราอาจจะมองเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับกากบาทหรือว่าเราอาจจะลากเส้นอย่างนี้ก็ได้จะเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจตุโกณนะครับ คำว่ามิติ เป็นนิยามใหญ่นะครับ ก็คือ สิ่งต่างๆจะมีมิติเหมือนกับกล่อง นะ คือคนเราเนี่ยนะครับ แต่มองกล่องจะง่ายกว่า กล่องจะมีมิติหรือความกว้างนะครับ ความสูงหรือความยาวของนะครับหรือความลึก คำว่ามิติก็หมายถึง ระยะห่างระหว่างจุดสองจุดนั่นเอง หรือ dimension นะครับขนาดหรือมิติ หรือระนาบ เราสามารถวัดขนาดของสองสิ่งได้ด้วยระยะทางระหว่าง สองจุดนะครับหรือระนาบในความกว้างกับระนาบในความลึกที่อยู่ในต่างระนาบกันระนาบของความสูง เหมือนเราอยู่บนผิวโลกเนี่ยเราก็จะมองไปตาม ระยะทางถนนนะครับ แต่อีกระนาบหนึ่งที่มีก็คือระนาบของมองขึ้นบนไปบนฟ้านะครับ แต่ผมจะใช้คำว่ามิตินะครับ โลกนั้นมีมิตินะครับแต่มิติเนี่ยวนกลับมาที่ตัวเองก็คือจากเมตร นะครับศูนย์วนกลับมาที่เมตร360ถ้าเราเขียนในแนวเส้นตรงก็จะเป็นแบบนี้ คือเราต้องจินตนาการว่าเมตรเนี่ยมี2เมตรนะครับแยกออกเป็นเมตรศูนย์กับเมตร360เสมือน1เมตรศูนย์กับ360แต่ถ้าเกิด มันไม่ใช่เมตรล่ะมันไม่ใช่โลกล่ะมันเป็นมิติ ของสิ่งใดๆสองปัจจัย A กับ B นะครับ เราก็จะสามารถ นิยามหลักการทั่วไปได้ว่า ในมิติของ A กับ B ย่อมมี ความถี่นะครับหรือคลื่นคุณสมบัติเชิงคลื่นนะครับเกิดขึ้นเสมอ และ AB นี้ อาจจะ ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยอื่นๆในลักษณะเดียวกันกับรูปวงกลมนี้คือถ้ามีปัจจัยอื่นมาอยู่ตรงกลางระหว่าง AB นะครับ หรืออยู่ที่ครึ่งหนึ่ง แบ่ง 4 ถ้าเทียบเป็นคนแล้วนะครับ ก็เหมือนกับ คน เวลามี อาหารอยู่ทางนี้นะครับ เราก็จะหยิบง่าย เวลามี ของสวยงามถูกใจอยู่ทางนี้ เราก็จะหยิบง่าย ยิ่งมาอยู่ตรงหน้าของเราไม่รู้จะว่าไงนะครับสมมติว่าอยู่ตรงหน้าของเราเรามองมาเราก็จะยิ่งหยิบง่าย สิ่งที่อยู่มุมสัมพันธ์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นมุมทับนะครับ คือส่งผลรุนแรงเพราะว่า จิตสำนึกเรามองเห็นง่ายสัมผัสง่ายนะครับ คือตัวตนของเราเนี่ยก็คือจะอยู่ที่มุมทับถ้าเทียบว่าตัวของคนแล้วคือโลกนะครับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับก็คือมุมเล็ง ก็จะหยิบง่ายนะครับเห็นง่าย สิ่งที่อยู่ทาง ซ้ายของผมเนี่ยนะฮะ ก็จะคือมุม90สมมติว่าเป็นอาหารเราก็จะหยิบอาหารง่าย ทางด้านขวามือเป็นมุมฉากนะครับ ก็จะเป็น ของชอบใจก็จะหยิบง่าย อันนี้เป็นเรื่องของ สามัญสำนึกธรรมดานะครับสมมติว่าผมวาดตัวข้างหลังนะครับ <coughs> มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ งั้นในมิติของ ตัวเราข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวานะครับ หรือบนล่างอะไรก็แล้วแต่เราสามารถ อธิบายได้ด้วย สิ่งเดียวกัน อันนี้เป็นที่มานะครับของคำว่ามุมสัมพันธ์นะครับทับเล็งฉากว่าทำไมมันถึงแรงและใช้งานได้